Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you สามรอบ
นั่นน่ะเขามอง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รอบสุดท้าย
ทำดีๆหน่อยเดีย
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย
เย้้
เย้
เอามา มาสุขสันต์วันเกิดทุกคน
มาอันนี้มา
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
มาพี่เดียมา มาสุขสันต์วันเกิดเร็วเร็วเร็ว
เอาไปกอดปู่ต่อไปไปกอดทุกคน
เร็ว
เออ
สันต์วันเกิดนะลูกนะ
มาไอเดียสุขสันต์วันเกิดนะคะ
มา
กอด
แม่เดี๋ยวตบให้หรอ
กอดไปกอดตาด้วยลูกไปกอดตาด้วย
เร็ว
พักก่อนไอคิวไอเดีย
มาพูดมาพูดที่บ้านยังบอกว่า
ไม่ไม่กันทำแบบนี้ตัวเองแล้ว
กง กงตู่กงชิดเขาหัวเราะ
ไปไปกอดอาโชคแล้วกอดกอดอาเมย์
มันกล้าเรียกแล้วว่า
มาเดี๋ยวก็มา
เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มาเร็ว
หัวน่ะอย่าหลักมาก อย่าแหลมมาก
มาเร็วเร็วลูก
ให้หัวใสสมองดี อย่าหลัก อย่าแหลม
มาเร็ว
อย่าหลักอย่าแหลม
มา
อย่าแหลมอ่ะ
เออแข็งแรงเรียนให้เก่งลูกนะพูดก่อนเรียนให้เก่งอ่ะเออเรียนให้เก่งอ้าวแบ่งกับน้องนะลูกนะแบ่งกับ
โอ้
เออ
น้องรู้เปล่าคนละครึ่งโอเคไหมอ่าโอเค
โอ้ย
โอ้
เอากอดยายด้วย
เออยายอ่ะลูก
กอดเบาๆกอดเบาๆ
เออ
เดี๋ยวโดนน้องลูกเดี๋ยวโดนน้อง
เออกอดไอ้สอนด้วย ไอ้สอนมา happy birthday
เออสอนแล้ว
กอดสอนด้วยกอดสอนด้วย
สอนเล็กน้อย.